เรื่องนี้ไปดูการตัดผมในวันมีมวย จา้ชเที ų, ่อรรรรบิกกาที่้านตัดผมเจ้าของร้านกําลังเชียร์มวยกันมันเลยล่ะครับเอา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 ลูกค้ามาเจาสั้นมากไหมเอาเอาสั้นไม่มากไม่มากั้นเอาเบอร์สี่แล้วกันเออเบอร์สีเนี่ยลองไว้จะได้ไม่สั้นมากโอเคแต่แมมมวยมัน ว่าเอ้าเฮ้ยเฮ้ยที่ลองลดุนลุนลุนเฮ้ยเฮ้ยนั่นมีดเปล่าๆปล่าเลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวั่โดนเข้าไปแล้วเขาเขาไม่ต้องเชียร์ใช่เขาไม่ได้เชียร์เขาจ็บที่ลองบัตรทะลียลดแกลุนนั่นหมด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 หัวแล้ว เลือดเลือถึงเลืเอดเขนโดนสองแงองตกเ,เลือ,นอนดนตาองไหลเนไม่จะเลือดอนเฮ้ไม่เลือดมันได้ยังไงมันโดนสองเลือดของบ้านไอ้ชัยม้ยหัวลูกขาพี่อะเลือดตกเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้น้องน้องน้องมาโดนสองวันตั้งแต่แเมื่อไหร่ดเลือเฮ้ยเฮ้ย้ยเฮ้ยเฮ้เฮ้ยเฮ้เฮ้ยเ้ยเฮ้ยเฮ้้ยเฮ้ยเฮ่ยเ้ย้เฮ้ยยเฮ้ย้้เมเฮ้ยเฮ้้ยเ้เฮเฮยเฮ้ โดนโดนโดนเอางานที่ต้องโดนมวยมันนะใช่แต่อันเนี้ยมันกว่ามวยอีกแต่ขนาดนี้แอนจะตัดสินใจอ่านเลยมออย่าลืมดูก็หลุดไปแล้วว่าจะไม่มองอันนี้สามถายพวกนี้ไปเรื่อยๆไม่มีตลองนะครับคงล้วนเลยไม่มีตลองก็ถายรูปเนตัใจเันเป็นมวยได้ได้มองครับโอ้โหตัดผมคราวนี้แล้วคงไม่ต้องตัดไปอีกนานเพราะแผลเป็นผมไม่ขึ้น ขอขอบคุณจ่าอากาศเอกธนาวุฒิชัยโตเจ้าหน้าที่ขนส่งกองบริการกรมพราธิการทานอากาศเจ้าของเรื่องตัดผมเชีย์มวยเมื่อดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์แชร์กดซับและกดกระดิ่งให้ผมด้วย เพื่อเป็นเป็นแรงผัดดังให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ